จริงเหรอคะที่ว่าน้าไรมีกิ๊กอะ
ผมเองก็ไม่อยากเชื่อเลยพี่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยน้าไรทำตัวแปลกจริงๆอะ พี่ ว่าได้แอมไอดอกอีลาไอเห็นข้ามมาแต่ในกระจกแล้ว
เชอะ ครั้งหน้าเชอทำได้แน่ค่ะ
จ้า
ครับผมครับ เฮ้ยฉันโทรหาน้าไรมาน้าไรกำลังจะมาส่งผ้า
โอเค
โอ้ยงั้นดีเลยค่ะเราก็จับพิรุธตอนนี้เลย
ตามนั้น มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยทำตัวเนียนๆทำตัวเนียน
น้องๆจ๋า
อ้าว
ผ้าน้องๆวางอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
นะกลับก่อนนะ
เฮ้ยอะไรโอ้โหเพิ่งมาจะรีบกลับไปไหนล่ะครับคุยกันก่อนนะครับ
ก็พอดีนะต้องไปส่งเสื้ออีกหลายบ้านนะจ๊ะ
เอ๊ะแต่วันนี้พอลล่าคุยกับเด็กที่ร้านนะ เขาบอกว่าส่งหมดแล้วนะ
อ๋อก็ยังไม่ได้ซักอีกต้องหลายตัวเลย
มันบอกว่าซักหมดแล้ว
ก็ยังไม่ได้รีดอีกต้องหลายตัวเหมือนกัน
มันบอกรีดหมดแล้ว
ขยันจริงๆนะ
เด็กที่ร้านเหรอ
แกนั่นแหละขยันจุนจ้านไปหมดเลยนะแกเนี่ย
ตรงๆเลยนะครับ คือช่วงนี้น้าไรทำตัวแปลกๆทำตัวแบบว่าหายหน้าหายตา แล้วก็ไม่ยอมมากินข้าวด้วยกันเลย น้าไรเป็นอะไรบ้างครับ
น้าไม่มีอะไรเลย เพียงแต่ว่าน้าไปติดก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเนี้ยมันอร่อยมากจริงๆเลยนะ น้ากิน7 วันติดกันยังไม่เบื่อเลย <laughs> น้าไปก่อนนะ
เอาแล้วครับเอาเสื้อมาส่งแล้วครับ
จ้ะ
ซักเสื้อไอ้แจ็คเก็ตซีรอนผมมาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมต้องใช้
อ๋อได้น้ามาด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง อยู่ตรงนี้อ่ะ อ้าว นั้นลืมมาจ้ะ
โอ้โหแหมนะเสื้อผ้าลูกค้านี่ลืมบ่อยๆนะแต่หวยเป็นร้อยๆตัวไม่เห็นจะเคยลืมเลย
หนึ่ง
งวดนี้หนึ่งมาแรงเหรอ
ขอสักหนึ่งทีได้ไหม กวนฉันเหลือเกินนะเธอเนี่ย น้องซันจ๋า
ครับ
เดี๋ยวนะรีบไปเอามาให้เลยนะรอแป๊บหนึ่งนะ
โอเคครับ
นะขอตัวก่อน
เดินดีๆครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับ